สวัสดีครับผมสำบายดี มื้อนี้อยู่ที่ เอ็มสเฟียร์นะฮะ สุขุมวิทเนาะ เดี๋ยวบ่าวลาวจะขึ้นไปชมบรรยากาศ บนสกายวอล์กนะว่าสวยงามแค่ไหนเนาะ พาทุกคนไปเลยครับ ด้านนี้จะเป็นสะพานไฟนะฮะ แหมชาวต่างชาติก็ยืนถ่ายรูปกันนะ เขาก็งงเหมือนกัน ประเทศไทยทำอะไรกันเนี่ย ดูความสวยงามเต็มไปหมด ฮะชาวต่างชาติงงยืนงง เฮ้ยเขาทำอะไรไง โอ้โห ถ่ายรูปยกใหญ่เลยฮะ โอ้โหเห็นไหมฮะ ชาวต่างชาติยังตะลึงเลยฮะ ชาวต่างชาติยังตะลึงนะ ภาษาอะไรผม ไม่เคยเห็น แบบนี้มาก่อน นะฮะผมก็ดีใจเหมือนกันเฮ้ยผมก็ตกใจเหมือนกันตะลึงเหมือนกัน แล้วก็ดีใจด้วยนั่นแหละ ไปดูสกายวอล์กดีกว่าฮะสกายวอล์กจัดสรรด้วยสวนไม้บนสกายวอล์กแล้วก็มีหมีแพนด้าฮะ ครบรอบ 50 ปีเนาะระหว่างไทยจีนนะ ก็คือสัญลักษณ์ของจากประเทศจีนก็คือ หมีแพนด้านะฮะ ที่นำมาตกแต่งประดับประดา บนสกายวอล์กแห่งนี้โอ้โห เต็มไปหมด ว้าว สวยงาม โอ้โหในเสาก็ประดับประดาด้วยไฟแสงสี สวยงามครับลงตัวมาก สวยมากครับ ประดับประดาด้วย ต้นไม้ แล้วก็มีแพนด้าเกาะต้นเสาด้วยน่ารักมาก สวยมากนะครับ อ๋อตัวนี้ทำไม เอาหัวลงอย่างเงี้ย อ๋อ เขาเล่นกันเขาหยอกเล่นกันนะ เขาหยอกเล่นกัน
กูเม่อิงจอยแอปเดอะ ปีเสก
นี่สวนเบญจสิรินะฮะ
16-31 มกราคมนี้ พบกับร้านดังในตำนาน
ข้างในก็สวยเหมือนกัน
ข้าวมันไก่ประตูน้ำ ขึ้นชื่อเรื่องไก่กรอบตัวใหญ่เนื้อขาวฟู หนังเด้งที่มอบความอร่อยให้คนไทยมากว่า 64 ปี โคตรเส้นหงร้านอาหารจีนระดับตำนานที่เสิร์ฟความอร่อยมานานกว่า 60 ปี กับเมนูปลากระพงทอดและกุ้งแชบ๊วยใหญ่อบวุ้นเส้น จากชุดเมนูมงคล ความสุขมั่นคง 5 มงคล โดนใจเจนใหม่กับ The Chocolate Factory ที่คัดสรรวัตถุดิบชั้นเลิศจากเบลเยียม ฝรั่งเศส และสวิตเซอร์แลนด์ เปิดตัวเซต
คนครับก็หาเวลามาเที่ยวได้นะฮะ วันที่
15%
25 ถึง 31 นี้รถบริการฟรีนะฮะทางรถไฟ
เฉพาะช่วงตรุษจีนนี้เท่านั้น
รถไฟฟ้า BTS รถไฟฟ้าใต้ดินนะ
กินกินซีฟู้ด
ขสมก
นำเสนอเมนูพิเศษผอบทองเรียก
ต่างๆนะครับผม ถือว่าเมืองไทยสุดยอดมาก
ข้าวคลุกผงกะหรี่ทะเลอบ
ทำเพื่อประชาชนนะฮะ
แม่น้ำ
เอาคนสำคัญกว่านะฮะโอ้โห
ทำจาก
แบบยอมขาดทุนยอมขาดรายได้แต่ละวันนะ
รวมญาติ
ให้ประชาชนได้ฟรีใช้บริการฟรีๆ
แน่นด้วยเครื่องมงคล กับเม็ดบัว แปะก๊วย รากบัว และเฉาก๊วย ตามด้วยน้ำเชื่อมลำไยโอมะ และร้านเฮียให้กับเมนูโคตรทะเลอบ เนื้อปูและไก่ สดๆเด้งฉ่ำเต็มคำพลาดไม่ได้ 16-31 มกราคมนี้ที่กูเม่อิงทุกสาขา
ตรงนี้ก็เอ็มคลอเทีย เอ็มโพเรียน ฝั่งนี้เอ็มโพเรียนฝั่งนี้เอ็มคลอเทีย สวยมาก โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ่าวลาวก็ มาถึงเอ็มควอเทียร์เรียบร้อยนะฮะ สำบายดีสวัสดีครับ